คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน Channel เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 ปี 64 นะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังในงวดวันที่ 16 เดือน 6 ปี 64 นะคะ ก็มารับชมรับฟังในงวดวันที่ 1 กันก่อนนะคะ ว่าแอดยีนให้ตัวไหนไปนะคะ ว่าแนวทางมาหรือไม่มานะคะ ไปรับชมรับฟังแล้วก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ก็เมื่อวันที่ 1 นะคะแอดยีนให้เด่น 4 นะคะ เด่น 4 กับ 9 นะคะ 4 กับ 9 ถ้าวิ่งนี้ก็มาทั้ง 2 ตัวนะคะ 4 ก็มานะคะ 9 ก็มานะคะ 4 มาตัวรูดนะคะ 9 มาตัววิ่งนะคะ มา 972 นะคะ มา 972 จ้ะพี่น้องจ๋า ตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะสำหรับ 4 มา 45 นะคะ สูตรนี้ยินลืมเน้นให้เนาะแต่สูตรเม็ดเดียวที่ยินเน้นวิ่งเน้นรูดเนาะยินเน้นให้นะคะ 45 ตรงๆเนาะ 45 ตรงๆนะคะ เจาะให้เน้นๆทุกคู่นะคะ เน้นๆทุกคู่จ้ะพี่น้องจ๋าสามารถที่จะยกได้รวมได้นะคะ เหมายกรอบได้เลยนะคะถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ยินก็ว่าก็พอได้อยู่นะคะ นิดหน่อยเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะคะ ดีกว่าเราหาตัวเด่นตัวเจาะตัวรูดไม่เจอเลยเนาะก็งวดที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับ 45 นะคะ เจาะให้ตัวเน้นๆเนาะแต่ก็ลืมเน้นให้จ้ะพี่น้องจ๋ายีนมั่นใจว่า4มาบนเนาะยีนก็เลยเจาะ 4ให้เลยเนาะเจาะแต่4นะคะ ยีนก็เลยแต่เจาะแต่ตัวเด่น4ให้เนาะแต่4มาล่างนะคะ มา972บนนะคะ มาสำหรับ9มาแต่ตัววิ่งตัวเดียวนะคะ ตัวรูดไม่มาเนาะก็คู่เดียวก็ยังโอเคนะคะ ยังหาเจออยู่เนาะยังไงวันนี้ก็ตามต่อนะคะ ในงวดวันที่16นะคะ งวดวันที่16นะคะ16มิถุนายน2564นะคะ ก็ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ วันที่16นะคะเดือน6เนาะปี64นะคะ แนวทางนะคะ ยีนจะลงไว้ให้เนิ่นๆเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ก็2ตัวบนล่างนะคะ แล้วก็3ตัวท้ายนะคะ ก็3ตัวบนเนาะ3ตัวบนนะคะกับ2ตัวบนล่างเนาะแอดยีนเขียนผิดพี่น้องจ๋า3ตัวก็น่าจะเข้าใจอยู่เนาะ ก็จะลงตารางให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับเผื่อใครจะไปจับวินเองนะคะ สำหรับในตารางนะคะก็จะมี80นะคะเผื่อใครจะไปจับวินเองนะคะ72แล้วก็63นะคะแล้วก็95นะคะ เจนก็จะวัดใจ2ตัวเด่นนะคะ2ตัวเด่นนะจ๊ะ เด่น7กับ5นะคะ7กับ5นะคะก็วิ่งรูดได้จะวิ่งได้รูดได้เนาะ ก็จะเจาะเน้นๆนะคะสำหรับ2ตัวเด่นเนาะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ๋า ก็เด่น7นะคะ เด่น7ก็จะมี70นะคะ72นะคะในตารางก็มีเนาะแต่ยีนก็เจาะให้นะคะ แล้วก็74นะคะ74แล้วก็78นะคะแล้วก็79จ้ะ สำหรับเด่น5นะคะเด่น5ก็จะมี50นะคะ50แล้วก็51นะคะ54นะคะ แล้วก็56แล้วก็57นะจ๊ะ สำหรับ59 95ยีนให้คู่นี้นะคะ ก็ 3ตัวด้วยนะคะ3ตัวตรง3ตัวโต๊ดนะจ๊ะ3ตัวนะคะยีนก็จะวินให้เลยนะคะก็จะมี603นะคะ603นะคะ270 307นะคะ ก็395นะคะ แล้วก็578 787นะคะ ก็2ตัว3ตัวนะคะ2ตัวก็ให้ เด่นละ5คู่เนาะทั้งหมดก็10คู่นะจ๊ะ สำหรับ3ตัวยีนก็ให้แค่6ชุดเท่านั้นนะคะเนาะ10ชุดก็ปกติยีนก็จะเจาะให้10ชุดนะคะเน้นๆ10ชุดนะคะเน้นๆเลย แต่ ช่วงนี้ก็จะลดปริมาณให้เหลือแค่6ชุดนะคะให้น้อยที่สุดนะคะคัดมาแบบเน้นๆนะคะ ก็ตัวที่ชอบเนาะ ก็จะมี78นะคะ79 70นะคะ72มาแล้วก็มีสิทธิ์มาอีกได้นะคะ50นะคะ56ก็51นะคะ คู่นี้กับคู่นี้ก็ไม่แน่นะคะ ก็สำหรับ3ตัวยินก็เจาะให้แค่6ชุดเท่านั้นนะคะก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะ ก็ตัวที่ชอบนะคะก็จะมี270 307นะคะ แล้วก็787ตกลงชอบหมดเลยนะคะให้แค่6ชุดเนาะ แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับ มีอยู่คู่หนึ่ง75ยินก็ชอบนะคู่นี้ ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะ5775ให้คู่นี้เลยนะจ๊ะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ ก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ เผื่อท่านไหนจะแคปไม่ทันเนาะ ยีนจะตั้งไว้ให้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เผื่อท่านไหนจะแคปหน้าจอหรือว่าจดไว้ไม่ทันเนาะ โอเคนะคะ สวัสดีจ้า